แล้วก็ไปดูเลยดีกว่าเป็นเปิดสัมภาษณ์มาก่อนแล้วกันเอาไว้เปิดภาพบรรยากาศก่อนแล้วกันนะคะเล่าให้ฟังว่าเขา surprise กันยังไงค่ะ คืออย่างนี้ค่ะ เมื่อวานอัดลูกพี่ลูกน้องใช่ไหมคะก็เดี๋ยวเขาจะอธิบายให้ฟังตอนสัมภาษณ์ว่าทำไงคือ ในเรื่องเนี่ยคือเหมือนแบบว่าอันนี้ธันวาใช่ไหมคะเดินเข้ามาแล้วก็มาทักแล้วน้อง
อืม
หล่อเนาะ
พลอยเป็นเออเป็นนักบินนะนะ co-pilot นะคะทีนี้ก็เอาน้ำมาให้แล้วคือแบบแซวว่าแบบตัวเหม็น คือแซวคือแบบแซวที่เล่นที่จริงอ่ะคือประมาณว่าคืออำคือทางฝั่งนู้นไปอำโตโน่ว่าน้องไม่ได้อาบน้ำมาแล้วโน่ก็ไปถามแม่เออแบบไม่ได้อาบจริงก็คือแบบกะกะจะอำให้มันดูตลกในเรื่องคืออำจริงอ่ะ
อืม
จะได้ขำแต่ปรากฏว่าเนี่ยน้องพลอยก็เอากับเขาด้วย นางเดินไปร้องไห้ว่ะ
จริงเหรอเล่นต่อ
เออนางไปร้อง เล่นต่อคือ <coughs> คือแบบคือเขาเขานางร้องไห้เลย คือน้องพลอยร้องไห้แล้วคือโตโน่กับน้องพลอยเนี่ยเป็นศิษย์ครูหม่อมน้อยเหมือนกันคือไปเรียนการแสดงด้วยกันแล้วคือแบบรักกันอ่ะ
อ่า
แล้วโน่ก็แบบร้องไห้คือแบบทำให้น้องสาวเสียใจไงเออนึกว่าแซวเล่นแล้วเขาก็ร้องไห้
อินไง
อินสักพักก็มี happy birthday กันก็มามาปลอบแบบร้องไห้
เออ
เออจริงๆแล้วเขาเตรียมไว้ไปไปมามาดราม่าจ้ะเออดราม่าสักพักแล้วก็จะมี birthday มาเออเนี่ยร้องไห้จริงเนี่ย <laughs> พลอยมันเล่นดีมากเออ
หล่อพลอยอ่ะพลอยเล่นเล่นเก่งอ่ะ
เออเล่นดีมากเออจริงนางแบบ เออคือแบบตั้งใจอ่ะคือแบบการเล่าให้ฟังว่าเขาต้องแบบแอบบีบ <laughs> แอบบีบทั้งโตโน่เขาพูดอีกอย่างกันก็แบบวางวางแผนอีกสองฝั่งอ่ะเพื่อมา
เออ
surprise คือจะบอก <laughs> คือจะบอกว่าโตโน่อ่ะ คือแล้วมันถ่ายจริงแล้วก็คือโตโน่เขาเป็นคนมี sense เรื่องแบบว่า ไปหลอกเขาอ่ะ
อ่าอ่าเขาจะมี
อืม
ใช่เขาจะแบบว่าเฮ้ยระวังตัวตลอดเวลาเวลาไปรถตู้ก็แบบเฮ้ยนี่มันสาระแนหรือเปล่าวะเออนี่ปรากฏถือเค้กมาอะไรเงี้ย
เซน
ก็ happy birthday ด้วยนะคะพี่โน่ก็เห็นบอกว่า คือเขาจะมีความตั้งใจนะคะอยู่ดีๆพี่โน่บอกอยากไปช่วยสัตว์ที่เขาดินเออ
ทำไมล่ะ
ก็พี่ได้คุยกับเขานิดนึงเขาบอกว่าคือแบบมันทรุดโทรมหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาทำเรื่องติดต่ออยู่ก็
สงสัยพี่ฮั่นมาเล่าให้ฟังป่ะ
ไม่ใช่ เขาก็เล่าให้ฟังว่าพี่ไปมาเป็นไงก็มันก็เข่าแหละค่ะก็ก็เดี๋ยวอาจจะวันเกิดวันที่ยี่สิบเก้าถ้าเขาว่างก็เดี๋ยวติดต่อเรื่องกับเขาดินไปช่วยสัตว์ตรงนู้นโน่ร้องไห้อ่ะ
ปลื้มปิ่มอ่ะเนาะ
ไม่ร้องไห้
พี่น้องพลอยร้องไห้
พี่ไปด่าเออไอ้พลอยแบบเล่นเนียนมากจริงพี่โน่ร้องไห้ คือจะบอกพี่โน่เป็นคนบ้านๆจริงๆเออแต่เอาเอาโทรศัพท์พี่ดูหน่อยดิ นางเป็นคนบ้านแบบคือเข้าใจคนบ้านๆแบบคนแบบ คนบ้านๆอะแบบ
เออมีเหล่ด้วยนะ
คน คนเห็นก็ยิ่งรักคนไม่ใช่แฟนคลับก็มาเป็นแฟนคลับเลยเนี่ย
ใช่ ดูพลอยพลอยก็ร้องไห้นาง acting ดีแล้วก็สัมภาษณ์ใช่ไหมเขาถ่ายรูปถ่ายรูปก็คือถ่ายรูปย้อนแสงนิดนึงแต่ว่ามันจะตลกว่าตรง คือแค่จะเล่าให้ฟังว่าพี่โน่เขาเป็นคนแบบอารมณ์แบบคนต่างจังหวัดอะค่ะ
บ้าน
บ้านก็พูดตามตรงคือบ้าน คือรูปมันย้อนแสงนะคะหน้าพี่โน่อาจจะเบลอนิดนึงคือรูปนี้ <laughs> คือว่าเหมือนคนแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่คุยกันอะแล้วจะมาตบเอาเอามือตบขา
อ่าอ่า
อ่า
เข้าใจปะคือเอามือแบบตบขาเอ้ยเออเออรัก
อ่า
อ่าอ่าอ่า
นะอะไรเงี้ย คือแบบนั่งห่างกันอะแต่เอามือตบขามากลายเป็นว่ากันเป็นตัว
เป็นมุมอับเหรอ ดำเนี่ย
คือมันย้อนแสงค่ะก็เลยภาพออกมาพี่โน่หน้าหายไปแต่แต่ภาพจริงคือแบบคุยกันนี้แล้วก็ เอาพี่แจ๊ครักนะอะไรเงี้ยตบขา
เอออย่าน้อยใจนะอย่าน้อยใจ
คือคือรักอย่างเงี้ยแต่กลายเป็นว่าเหมือนมาจับขาเราแล้วพี่ก็เอามือแบบเอามือเกยแขนเอาไว้บอกมันไม่ต้องจับเลย
เออ
ก็เลยเป็นภาพแบบ
อ๋อเหมือนมาแบบว่าลวนลามจับขา
อ๋อแต่ไม่ได้ลวนลาม
เออ
เขาแค่มาจับเหมือนคนบ้านเออ
คือตอบว่าแบบเออรักรักรัก
พี่เออแบบเออแต่ก็พี่ก็คือแบบก็พูดตามตรงว่าทำข่าวเขามาสองปีอ่ะตั้งแต่อ้อนแต่ออก
เออเนาะ
ตั้งแต่ไม่ดัง
ตั้งแต่เขายังไม่มีบ้านเลยอ่ะ <laughs> สามจนเขาได้บ้านน่ะ
ใช่เออเรายังอยู่คอนโดอยู่เลยไม่ก็รู้สึกก็พูดตามตรงแบบเวอร์เวอร์ดราม่านี่ก็ผูกพันแหละ
เนาะ
อืมก็เห็นพี่โน่พูดคำนึงบอกเออเนี่ยเห็นบอกกันบอกไม่ต้องเอาอะไรให้หรอกคือคือแค่แบบว่าเป็นพี่น้องกันอย่างนี้แล้วก็แบบอยู่กันต่อไปแล้วก็แบบเดินคู่กันไปอ่ะดีแล้วโอ้ดราม่ามากเลยอ่ะ
อืม ซึ้งเนาะ
ฉันก็จะร้องไห้ตามด้วยอ่ะ
เขาเนี่ยปีนี้เขาดูแบบผูกพันกันอะ
โอ้
รุ่นเนี้ยรุ่นน้องกันรุ่นแบบ
สองปีแล้ว
มาดูผูกพันกว่าปี
คือมัน
ดูผูกพันกับปีอื่นๆที่ดูเป็นครอบครัวดู
อื่นๆใช่ไหม
เออคือแบบก็พูดตามตรงกว่าจะมีวันนี้ได้นะ
อ๋อ ก็ฟันฝ่ามาเยอะเหมือนกันเนาะ
คือโอ้ ก็แบบจากกระต๊อกงองง้อยเออกันแต่ละคนแต่ก็ดีใจ
อ๋อ เออแต่จริงเนาะทำไมแบบปีนี้มันเขาดูเขารักกันอะ
ฮะ
ไม่แล้วก็ไม่ตกด้วยนะไม่ตก
ปีอื่นยังไม่ค่อย
อืม
เออ
ปีใหม่มาปีนี้ก็ยังแบบ
เนาะ
อืม
ยังอยู่อ่ะยังเป็นกระแสยังอะไรอยู่
ค่ะ
อืม
ตื้นตันจะร้องไห้จะให้ดูก็พักก่อนดีกว่า <laughs> พักท่านนิดนึงเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวมาก็เปิดฟุตก่อนเนาะ
อืม
แล้วค่อยอ่านข่าวแล้วกันเพราะ
จ้ะ
ค่ะ
วันจะได้ต่อเนื่องจริงน้องพลอยเล่นเนียนมากอ่ะ
เนาะ
เงาด้วย
ทำพี่โน่ร้องไห
เอออ่ะตอนนี้พักสักครู่ค่ะขอบคุณและตาซอยด้วยนะคะไม่มี
้
เอส เอ็ม เอส ไม่เป็นไรก็ดูไปนะวันนี้จริงๆน่าจะได้
จ้ะ
เอสเอ็มเอส
ไปซื้อไปซื้อไปซื้อ
ถล่มทลายไปนะอืมอ่ะพักสักครู่ค่ะ อ่ะก็ขออนุญาตไปดูฟุตต่อเลยนะคะนะคะเพื่อให้มันฟินต่อไปเลยค่ะเริ่มจากภาพบรรยากาศนะคะ
อืม
surprise ค่ะแล้วก็ไปฟังสัมภาษณ์สองหนุ่มกันกับโตโน่นะคะแล้วเปิดภาพตอนสัมภาษณ์มาก็ได้นะคะอันนี้เปิดไปแล้วกันโตโน่แล้วก็น้องพลอยความสุขของเอ้ย
กะทิ
กะทิน้องพลอยโตแล้วนะอยู่
อ่า
โตละ
มหกแล้วอ่ะ
เห
เออ
โอ
รอ
ดูหน้าเขายัง้ไม่ถึงเลยเนาะ
อ๋อหน้าเขาเด็กเนาะ
ใช่เขาก็นั่นแหละตัวยืดไปก็ต้องสัมภาษณ์เออนี่นะคะก็เป็นตัวร่วมด้วยนะคะจะมาเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
สูงเหมือนกันเนาะจะเท่าพี่แจ๊คอยู่แล้วว่า
ว่าเป็นไงบ้าง ใช่นะคะพี่ก็รีบมากเลยนะคะใส่ชุด
ชุดนอน
ไม่ชุดนอนเสื้อเชิ้ตค่ะหรือจะโดนด่าเป็นเสื้อเชิ้ตตัวใหญ่อ๋อที่สาววัยรุ่นนิยมใส่กัน
อ่า
สีขาวแบบเบาบาง
สีขาว
เบาๆ
ยกทรงสีดำ
แนวแนวเออ
บ้ามันไม่ได้บางเออเดี๋ยวไปดูกันนะคะยาวเต็มเลยค่ะภาพบรรยากาศสัมภาษณ์โตโน่กันมีดราม่าด้วยนะ
อืม
แอบซึ้งใจอ่ะ ยังกับเป็นเมียเขาเลยอ่ะ เผลอเผลอ
คือเป็นได้คงเป็นไปแล้วแหละ
มีมี
เป็นตอนนี้เป็นไม่ได้เป็นพี่ไปก่อน
เออมีตอนแบบ
คงหลายคนเลยอ่ะ
เออนะคงติดเชื้ออะไรสักอย่าง เอ๊ะหรือว่าอมนกเขาไม่ได้ มีตอนพี่โน่เขาพูดซึ้งแล้วกันมันหันมามองหน้า พี่ก็โอ้มองหน้าแล้วพี่ก็แบบซบ
เออซึ้ง
เนียน ไปดูภาพบรรยากาศสัมภาษณ์ต่อไปค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาอัปเดตข่าวกันค่ะ
กลับมาแล้วครับทุกคน
อ้าวธันวา
สวัสดีครับอาตั้ม
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีครับปรดา
พี่ธันวาเหนื่อยไหมคะ นี่ค่ะน้ำเย็นๆ พี่ธันวาหิวอะไรไหมคะ เดี๋ยวออมหาให้ทาน
เดี๋ยวพ่อแม่ตักเอง
เอาใจอย่างเงี้ยอยากได้อะไรใช่ไหมอ่ะ
เอา เอ้ย เฮ้ย ออม
ไม่ต้องยุ่งเลยพี่ก็เล่นอย่างนี้ทุกทีอ่ะ
เดี๋ยว
ร้องไห้เป็นแล้วรู้ป่ะ
ไม่เอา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 
พี่ต้องเลยน้องก็เหม็นไม่ใช่หรอ
ไม่เหม็นไม่เหม็นเขาเล่นเป็นมุกเขาให้เล่นเป็นมุกเขาบอกว่าช่วงแรกๆมันน่าเบื่อ เราต้องเข้าไปให้มันฮา
แล้วน้องไห้เป็นไหมอ่ะ
มันไม่ใช่ความจริงมันเป็นในละคร
พี่โน่อ่ะเล่นแรงไปว่ะ
เล่นอะไรวะ
ไม่พูดกับเขาบอกแล้วไงตอนแรกอ่ะ
ช้าช้าๆอยู่มันก็ชอบ
เออพี่
โอ้นี่ลูกมา
นี่เดี๋ยวบ่ายโมงต้องไปซ้อมละครเวทีเนี่ย
โอ้ แจ้งน้องเขาอย่างงี้ โถ่เอ้ย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
อ่าผู้ใหญ่อวยพรก่อน
อ้าว
ก็ในคล้ายวันเกิดของลูกชายอะไรเนี่ยฮะไปแกล้งกันกับน้องฮะเขาวางแผนกันเรียบร้อยหมดแล้วโตขึ้นมาอีกปีนะลูก
ครับ
แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆเราต้องแข็งแรงนะจำไว้เราต้องแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับนะขอให้มีความสุข
ครับ
นะมีความสุข
ยังยังไม่ถึงครับ
ขอให้มีความสุขมากๆลูกโอเค Happy birthday to you
ครับ
เป่าเป่า
Happy birthday ลูก Happy birthday
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนครับ
อันนี้มันเล่นจริงอ่ะ
แล้วแล้วอำ
วิ่งขึ้นไปทำไม
เล่นก็ต้องเล่นข้างล่าง
ใช่ดิ
ข้างบนกล้องมันรับไม่ได้
กาเด้อ
กล้องนี้ตามมาไปที่
ผมให้กับน้องพลอยนะครับ
มีความสุขมากๆค่ะประสบความสำเร็จนะประสบความสำเร็จในชีวิต
เดี๋ยวโดนแน่ไอ้พลอยโดนแน่
ให้น้องร้องไห้
โอ้ย
วิ่งวิ่งบนเลย
ถ้ามันมาได้เร็วกว่านี้นะว่า
นี่ค่ะ โอ้โห ปันกับธันวา
ครับ
จ้ะแต่ว่าวันนี้มี surprise ด้วย Happy Birthday พี่โน่ล่วงหน้าปะคะ
ครับ
เรียนบอก
ก็วันนี้ยี่ยี่สี่เกิดผมยี่สิบเก้าครับผมของซิทคอมเนี่ยเราถ่ายอาทิตย์เว้นอาทิตย์
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ คิดไหมคะ มีมี sense ของการ surprise ไหมคะว่าจะวันนี้จะมี surprise กลางกอง
คิดไม่ถึงครับ ไม่ไม่รู้เรื่องเลย นี่รู้เรื่องไหม
ผมก็ไม่รู้ผมก็รู้ตอนตอนที่เขาจะแกล้งกันครับ แต่ว่าพี่โน่ปกติเขาจะเป็นคนที่รอบคอบมากนะ
เขารู้อะ
คือนั่งรถตู้ไปกับผมเนี่ยแบบเฮ้ยอะไรเนี่ยเส้นทางแปลกสารแหน่หรือเปล่าอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาจะกลัวตลอดครับ ผมแต่ก็ครั้งนี้ก็ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็เห็นหน้าพี่ชายก็ สะใจมากครับผมแบบว่าหน้าเหวอมากตอนที่ตอนที่โดนแกล้งครับ
ไม่ไม่คิดจริงๆครับ ไม่คิดว่าจะมา แต่ว่าต้องยอมรับครับ คือปกติแล้วเราเป็นคนแบบดูออกนะ เราเป็นแบบ ดูรู้ เพราะเราเป็นคนชอบแกล้งคนไง แต่ว่าอันนี้คือเขาเนียนกันจริงๆอ่ะเขาเขาเขาสามัคคีกันมากอ่ะ
มันคือยังไงก็คือว่ามันจะเป็นซีนที่เราต้องถ่ายกันในครอบครัวครับมีผมมีน้องพลอยนะครับมีพี่ปูมีพี่กวางนะฮะก็เล่นไปแล้วสอง take แล้วก็บอกอ่ะพุ่มกับบอกขออีก take หนึ่งผมก็คิดว่ามันมันต้องอีก take หนึ่งจริงๆอะไรเงี้ยแล้วเขาก็มาบีบพวกผมกันก่อนคือพี่โน่ไปออกไปอยู่ข้างนอกเข้ามาทีหลังก็มาบีบพวกผมเอ่อน้องพลอยพี่ปูอะไรเงี้ย เดี๋ยวอีกซีนหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวแบบถ้าเกิดพี่โน่มันว่าอีกทีนะว่าเออ เป็นไงตัวเหม็นให้น้องพลอยเนี่ยทำเป็นร้องไห้ว่าทำไมแกล้งหนูอีกแล้วล่ะอะไรเงี้ยล่ะให้ถึงนะแล้วก็ร้องไห้ออกมาอะไรเงี้ยครับจะแกล้งพี่โน่ปุ๊บ
แล้วพลอยทำไม่ทำ
แล้วผมไม่รู้ว่าข้างหลังอะเขาบีบพี่โน่ว่าไง
ทำแต่ว่ามันเนียนมาก เอาง่ายๆว่าผมระหว่างผมไม่รู้ว่าเขาไปบีบกันอีกอีกฝั่งหนึ่ง
คือบีบสองฝั่งครับ
อ๋อ
ต้องชมพุ่มกลับมาก
ผมมาฝั่งผมอะที่เขาก็บีบผมว่านี่โน่ จริง ๆ แล้วเนี่ยวันนี้น้องพลอยเขาก็ไม่ได้อาบน้ำมาจริงๆนะ เราก็เช็คไปทางคุณแม่ คุณแม่ก็เห็นดีเห็นงามอ่ะคือแบบ เราก็กล้ากล้าที่จะแกล้งน้องเต็มที่ไงคือแบบเออไม่คุณแม่ไม่ว่าหรอก
แล้วคุณแม่ทำไมแบบ
ก็ปกติคุณแม่เขาก็จะเป็นยิ้มยิ้มเป็นแบบว่าเวลาเราแกล้งคุณแม่ก็ยิ้มอะไรเงี้ยแล้วครั้งนี้เราก็บอก เออพลอยไม่อาบน้ำมาจริงๆคุณแม่เขาก็พยักหน้า เราก็มั่นใจว่าคุณแม่ต้องไม่มีส่วนอะไรอยู่แล้วอ่ะคือคุณแม่ไม่ไม่คิดว่าจะร่วมเล่นละครกันหมด ครับผมพอเราไปใส่ตัวนี้ก็ร้องไห้วิ่งหนีออกจากฉากแล้วก็ตกใจ
วิ่งออกจากฉาก
เพราะมันเป็นเรื่องใหญ่นะครับหมายถึงสำหรับผมอ่ะคือแบบ ปกติเราก็แกล้งแกล้งเขาแต่ว่า เห็น
ไม่คือด้วยความที่พี่โน่เป็นคนที่รักน้องมาก
ใช่
เป็นคนที่รัก รัก
น้อง
เออใช่น้องพลอยแล้วก็คือเราผูกพันกันมาแบบตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มถ่ายแล้วอะแล้วก็ทุกครั้งที่นอกจอก็จะแบบผูกพันกันเหมือนพี่น้องเลยอะไรเงี้ยแล้วทุกครั้งพอเราแกล้งปุ๊บ
ไม่ตัวตัวเนี้ยตัวเนี้ยมันจะพลอยเนี่ยจะสนิทกับแบบกับเราตั้งแต่แบบแรกๆเพราะว่าแบบ มีครั้งหนึ่ง ไฟดับ
เออ
ตัวนี้กลัวความมืด ก็เลยอยู่อยู่กับเรา
เออเออเออ
แล้วไปเรียนกับหม่อมน้อยก็เล่นด้วยกันอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออแล้วก็ชอบแกล้งเขา
ครับก็เลยผูกพันกันนี้
แกล้งประจำอะไรเงี้ยครับแต่ว่าวันนี้พอพอมันเกิดอย่างเงี้ยมันก็ตกใจไงกล้องก็ถ่ายอยู่คนดูก็เข้าแล้ว
เออคือมันถ่ายอยู่จริงๆอะครับเป็นขั้นตอนการถ่ายจริงๆแล้วก็แบบ
ค่ะ
พอตกใจปุ๊บก็เลยไปปลอบ
ค่ะ
แล้วก็น้ำตาแตกก็เลยแบบปุ๊บอ่ะพอรู้ว่า surprise ก็เลยอ๋อโอเค
โอ้ค่ะ Happy Birthday ด้วยน้ำ
ครับผม
ครับ
เด้อ
จ้าจ้า
ปีนี้ตั้งใจอะไรเป็นพิเศษไหมคะเห็นบอกว่าเดี๋ยวเร็ววันนี้เดี๋ยวจะไปขึ้นบ้านใหม่ด้วย
ครับก็อาทิตย์เนี้ยครับวันที่ยี่สิบหก
ค่ะ
ครับจะทำบุญขึ้นบ้านใหม่ที่ที่ขอนแก่นครับครับ
ค่ะเดี๋ยวจะไปน้ำเด้อค่ะ
จ้าแล้วเจอกันที่บ้านยินดีเลย
แล้วปีนี้ตั้ง
อยากไปมากเลย
เออไม่ได้ไปตัวเองค่ะตั้งใจอะไรเป็นพิเศษไหมคะโตขึ้นอีกปีหนึ่งละ
แต่ว่าซ้อมติดซ้อมละครครับ
พี่โน่คิดไว้ไหมวาดภาพ
เออ
ซื้อเครื่องบินไหมหรือว่าจะซื้ออะไร
ไม่ไม่ไม่ได้ตั้งไม่ได้ตั้งอะไรที่เป็นวัตวัตถุไว้เลยครับไม่ไม่ได้อยากได้อะไรเลย
ค่ะ
ก็คือคิดไว้ว่า ไม่อยู่ที่เดิมครับไม่อยากอยู่ที่เดิมไม่อยากถอยหลัง
ไม่อยากเล่นลูกพี่ลูกน้องแล้วเหรอ
อยากเล่นแต่ว่าหมายถึงว่าอยากอยากพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับ
อืม
ครับเดินไปเรื่อยๆแต่ว่าเป้าหมายไม่ได้วางไว้ว่าตรงไหนคือคือจุดสิ้นสุด
ค่ะซึ่งตอนนี้สองคนก็งานเยอะมากอ่ะพี่โน่นางสิงนิดนึงแล้วกันเป็นไงบ้างคะโอ้เมื่อวานน้ำตาแตกพี่ยงเนาะ
ครับก็ดีใจครับดีใจที่ คนดูเยอะดีใจที่ กระแสตอบรับดีนะครับเพราะว่า
เรตติ้งดีไหม
เรตติ้งดีครับครับก็ ก็ เราตั้งใจทำงานครับแล้วเราก็ เราก็มีความสุขคือเราหนึ่งเราได้ทำเต็มที่แล้วแต่พอเราทำเต็มที่แล้ว สิ่งที่ได้รับกลับมา เขาก็ดีใจแล้วก็มีความสุขกับงานของเราเราก็รู้สึก เออมีความสุขไปด้วยครับเวลาที่เราทำอะไรแล้วมีมีคนแบบคนชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
กันก็มีใจงอนเนาะ
ครับก็ซ้อมทุกวันครับซ้อมทุกวันก็นี้ก็ไปซ้อมที่เวสต์วูดจำลองเวทีเหมือนที่โรงละครเลยครับเพราะว่าที่โรงละครกำลังกำลังทำฉากกันอยู่นะครับก็ความพร้อมก็ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับคือทุกคนเต็มที่มากๆทั้งนักแสดงทั้งผู้กำกับทีมงานทุกคนเพราะว่าเป็นละครเวทีระดับโลกนะครับก็เลยก็เลยตั้งใจเป็นพิเศษ
ค่ะเดี๋ยวพี่เชียร์ทั้งสองคนนะค่ะท้ายที่สุดอยากให้พี่โน่ขอบคุณแฟนคลับหน่อยฝาก
ครับครับผม
Happy Birthday ล่วงหน้า
ครับผม
แล้วก็ติดตามกันสองคนด้วยสำหรับซิทคอมเรื่องนี้เนาะ
ครับ
ครับผมก็ขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับที่สนับสนุนพวกเรา นะครับแล้วก็ ขอบคุณที่คอยตามเชียร์คอย ให้กำลังใจตลอดโดยที่ไม่ ไม่รู้จะตอบแทนยังไงหมดนะครับสิ่งที่พวกเราพอจะทำได้สิ่งที่ตัวผมพอจะทำได้ก็คงจะเป็น ความทุ่มเทความตั้งใจในการทำงานเพื่อที่จะทำให้ทุกคนมีความสุขขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามพวกเรามาตลอด
ครับ Happy birthday พี่โน่ครับผม
เออพี่กันอะไรให้น้องให้ให้พี่
ครับ ยังไม่มีอะไรให้ครับยังไม่มีอะไรให้
ให้ให้นิดนึงไหมคะ
ให้ให้ครับแต่แต่ต้องให้ให้แน่นอนแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เตรียมมาเพราะว่าเพราะว่าเราไม่รู้
จริงๆไม่ไม่ต้องให้อะไรก็ได้เพราะว่าแค่เขาเป็น เป็นน้องที่ดีอย่างนี้นะครับเป็นน้องที่ดีแล้วก็ เหนื่อยด้วยกันมานะครับเห็นเห็นวันนี้ เรายังอยู่ตรงนี้ได้อย่างแข็งแรง ได้อย่างภาคภูมิใจทุกครั้งที่นึกถึงเมื่อก่อน ผมเห็นอย่างนี้ผมก็มีความสุขนะครับคงไม่ต้องการอะไรจากจากเขาเลยขอแค่เออ เห็นเขา เห็นเขาเขาเดินไปกับเราเรื่อยๆนะครับผมก็มีความสุขแล้ว
ก็ดีใจเหมือนกันค่ะขอบคุณ
ครับ
ครับขอให้พี่โน่มีความสุขมากๆแล้วก็
นะคะ ค่ะ
นั่นแหละครับขอให้ทำอย่างที่พี่โน่ต้องการ
ครับ
ขอให้ ดังๆขอให้เป็นพี่ชายที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปครับผมรักพี่โน่ครับ
ครับผมจ้า
ขอบคุณ
ครับ
อ่า
สวัสดีค่ะสวัสดีเด็กนักเรียน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะตัวเหม็นไหมคะวันนี้
ไม่เหม็น <laughs> ให้ดมได้เลยค่ะ
ค่ะเอาวันนี้ก็มีส่วนร่วมในการ surprise พี่โน่ด้วยเป็นไงบ้างคะ
สนุกมากค่ะ ก็คือหนูอะปกติจะรักพี่โตโน่อยู่แล้ว แล้วพี่โตโน่เขาเป็นคนชอบแกล้งหนูไงคะ
อืม
แล้วเราก็แบบ เอ๊ะ ถ่ายวันนี้อยู่ๆพี่โตโน่ก็แบบว่าเราตัวเหม็นในฉากหนูก็เลยแบบโกรธตอนแรกเราโกรธจริงแล้วผู้กำกับพลอยมานี่เรามาอำพี่โตโน่กันอำอะไรพี่หนูก็ลืมไปว่าวันนี้พี่วันเกิดพี่โตโน่
อ่า อ่า
เขาบอกมาอำกันนะเขาบอกเนี่ยพลอยนะเดี๋ยววางไว้ถ้าโตโน่พูดว่าพลอยตัวเหม็นอีกรอบหนึ่งนะ
อ่า
ให้พลอยร้องไห้เลยหนูบอกร้องไห้เลยเหรอหนูจะร้องได้ไหมพี่ เอาเลยพลอยพี่อยากให้โตโน่มันรู้สึกผิดหนูแบบ
อ่า
เอาละ นี่ในวันเกิดพี่โตโน่ทั้งทีหนูก็รักพี่โตโน่หนูก็ได้ค่ะอ่ะพอถึงฉากปุ๊บ
ค่ะ
ตอนแรกหนูหลุดหัวเราะ
อ่า
เพราะว่าเห็นหน้าพี่โตโน่ไม่ไหวอะร้องไม่ได้แล้วก็หัวเราะขึ้นข้างบนพี่โตโน่เขาดันตามมาแล้วหนูต้องหันไปร้องไห้แล้วพี่โตโน่พี่รู้ไหมว่าหนูอายอะอะไรเงี้ยมาเลยแล้วก็เลยร้องไห้พี่โตโน่เขาก็เลยรู้สึก
ค่ะ อ๋อ ค่ะพี่โน่ก็ร้องไห้ด้วยซึ่งจะบอกว่าพี่โน่กับน้องพลอยนี่สนิทกัน
มากค่ะ
แล้วพี่โน่รักน้องพลอยมากนะ
หนูรักพี่โตโน่มากเห็นพี่โตโน่ตายอะเรารู้สึกผิดละร้องไห้เรารู้สึกผิดละทำไงดีอะพี่โตโน่ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย
สักพักถือเค้กเข้ามา
ใช่ค่ะก็แบบเอ้ยขอให้วันนี้พี่มีความสุขมากๆน้องก็ทำให้พี่ได้แค่นี้แหละ
โอ้
รักพี่ที่สุดละ
โหแล้วกอดพี่โน่ไปยังกอดไปแล้วเนาะ
ก่อนแล้วค่ะหนูก็ขอโทษละกันพี่หนูก็เขาให้หนูทำอะ
ทำตามหน้าที่นิดนึง
ทำตามหน้าที่คือแบบเฮ้ยพี่หนูเต็มที่มากเลยนะวันเกิดพี่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะอย่างที่บอกคือกองนี้อยู่เล่นกันจนรู้สึกเป็นครอบครัวเป็นพี่น้องกันแล้วป่ะคะ
ใช่ค่ะหนูรู้สึกว่ากองลูกพี่ลูกน้องเหมือนครอบครัวหนูคือ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่คือเขาจะใจดีอบอุ่นพี่โตโน่พี่กันนักแสดงทุกคนอบอุ่นมาก
อืมค่ะ feedback เป็นไงบ้างคะเวลาเล่นไปคนทักทายไงบ้าง
อ๋อเมื่อเป็นเพื่อนหนูก็จะบอก เฮ้ยอย่าไปแกล้งพลอยนะ เดี๋ยวอ้อมติดยานะอย่างเงี้ยเขาก็จะแก้อย่างงี้ก็แบบ
อ๋อค่ะ
เฮ้ยพลอยทำไมอยู่ในจอพลอย
อ่า
ออมอ้วนๆนะ จะไม่ค่อยเรียกพลอยแล้วค่ะตอนแบบไปโรงเรียนก็ออมเดี๋ยวนี้ออมอ้วนขึ้นนะ
อ่า
เฮ้ยออมบ้าเกาหลีไปไหม ออมเต้นสู้พี่ปันไม่ได้เลยพี่ปันเอวพิ้วเลยเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะก็แซวกันไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแต่รุ่นราวคราวเดียวกันเป็นไงบ้างคะกับน้อง
เจเจน้องเจเจก็น่ารักมากค่ะคือเล่นแล้วก็น้องเขาจะเป็นคนนิ่งๆ
ค่ะ อ่า
ถ้าคุยในบทน้องเขาก็จะกวน
ค่ะ
ก็คือแบบ ไม่ค่อยได้คุยกับน้องเขาเท่าไหร่แต่คือรักเหมือนน้องน้องชายแต่แบบ
ค่ะ
คือน้องเขาจะนิ่งๆเงียบๆอะไรอย่างงี้นอกจากว่าเอ้ยต่อบทปุ๊บเขาจะเป็นอีกคนนึงเลยอะไรอย่างงี้
อ่าค่ะก็ติดตามดูได้นะกับซิทคอมเรื่องนี้เนาะน้องพลอยก็เล่นประจำเลย
ค่ะ เล่นประจำเลยค่ะ
ค่ะแล้วสัญญากับ Exact อยู่ต่อยาวไหมคะ
อันนี้หนูไม่แน่ใจเหมือนกัน
อันนั้นเรื่องของผู้ใหญ่เนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วหนูยังอยู่กับพี่เออยู่ไหมคะเนี่ยตอนนี้
อยู่ค่ะ
ค่ะแต่ว่าเราก็มาเล่นละคร Exact เนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะน้องพลอยเรียนอยู่ชั้นอะไรแล้วคะตอนนี้
อยู่มห้าค่ะ
แป๊บเดียวเองอ่ะ
ใช่ค่ะ ปีหน้ามหกแล้วค่ะ แก่แล้วค่ะ อีกปีหนึ่ง
อ๋อ ได้อยู่ค่ะอ่ะฝาก birthday พี่โน่หน่อยค่ะ
พี่โตโน่นะคะ Happy Birthday นะคะ น้องก็ขอโทษนะที่น้องเล่นแรงไป แต่น้องรักพี่จริง ๆ นะ
อ่า
คือพี่เป็นพี่ชายที่อบอุ่นที่สุดที่น้องเคยเจอมาเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้อง
ขอบคุณค่ะ